วักดีวักดี ยินดีเข้าสู่ Among Us Among Us เลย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 ฮะ ไอ้ยาไอ้ยาใช่ใช่ part 2นะจ๊ะ part 2 part 2โอเคเราจะมาดูกันว่า ตานี้เราจะได้เป็นไหมคราวที่เราไม่ได้เป็นเลยอ่ะเสียดาย ทุกคนเบาหน่อย ไม่เป็น โอ้ยเป็นโอ้ย ออกไป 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 กูไม่ได้เป็นอย่าหลอนอย่าหลอน อย่าหลอนอย่าหลอนกูไม่ได้เป็น กูไม่ได้เป็น อย่ามั่วกูไม่ได้เป็น แม่งใส่ร้ายคนอื่น
ไม่ได้เป็น
มากับเอ้ยยายนายออกไอ้หวาน มึงจะแท้กูไม่ได้เป็น กูไม่ได้เป็น มึงอย่าหลอนดิ กูไม่ได้เป็น
พ่อใส่รหัสเลย
โอ้ไม่เข้าใจทำไมต้องโหวตกูกันอ่ะโอ้ ทำไมกูแค่เล่นปกติไม่ได้ไง กูไม่เล่นกับพวกมึงเล่า กูก็เล่นปกติพวกมึงก็มาดู ทำไมกูดิ้นแล้วกูผิดเหรอ
ใช่เอ็งร้อนตัวแปลก
อยู่ดีๆตัวเองดิ้นถีบเลย ไอ้ไหนไม่ได้เจ็บมึงไหน
งอไปเลยมึงอ่ะ
มึงออกไปเลยมึงอ่ะ
ไม่หวานแล้วแหละจังเลย
หวาน
นัดมี
ไอ้หวานงอนมึงแล้วว้าวเราจะ
ไม่เข้าใจโอ้โหแม่ง ดูนิสัยกัน โอ
งั้นต้องห้วานแล้วแหละ
อะไรวะไม่เข้าใจ
เอ้าใช่ด้วยสัญชาตญาณใช่ไหมเคย
แม่งเป็นแค่ครั้งเดียวแม่งบ่นกันใหญ่ไม่เข้าใจเลย
อ้าวออก
ไปแล้วไม่ได้แล้ว